สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาต่อกันเนาะ คือจะดำรู้สึกว่ามันมีความจำเป็นมากนะ ในการที่จะเป็นพื้นฐานที่ทำให้เรามีจิตที่มีกำลังนะ มีพลังจิตที่ดีนะคะเพราะงั้นแล้วเราต้องเข้าใจเรื่องของสติ แล้วก็เรื่องของสมาธินะวันนี้ ถ้าจิตนะ จิตของเรานะ ไหวนะไหวส่ายคลอนแคลนนะซัดสายไปเรื่อยนะ ก็ มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับเรานะเพราะงั้นแล้ววันนี้ ตามรูปเลยอันนี้คือลายมือของท่านอาจารย์ของเรานะก็คืออยากให้ทุกคนมาอ่านมาเห็นด้วยตัวเองเลยนะแล้วก็เอาไปแปลเป็นของตัวเองเลยบางทีอาจารย์พูดอาจจะ เป็นอีกอารมณ์หนึ่งในสภาวะหนึ่งของตนเองเพราะงั้นอยากให้ทุกคนอ่านเองนะคะ ก็คือบอกว่า ท่านจะ ยกตัวอย่างให้นะก็คือว่าเสานะ เสาเนี่ยเป็นหลักของอารมณ์นะที่จิตกำหนดเอาไว้ก็คือวิหารธรรมนะวิหารธรรมนะแล้วก็จะมีเชือกนะฮะนะเชือกก็คือ เหมือนกับ เชือกสำหรับผูกเนี่ยนะก็คือสตินะแล้วก็จะมีวัวป่านะวัวป่านะวัวป่านะ ก็คือเปรียบเสมือนเป็นจิตนะฮะเพราะงั้น ตอนดึงเนี่ยจะเป็นสตินะ ตอนที่ วัวป่าหมอบนิ่งนะใกล้หลักเนี่ยคือสภาวะของสมาธินะฮะ สภาวะสมาธิคือสภาวะที่วัวหมอบนิ่งอยู่ใกล้กับหลักนะคือ วัวคือจิตเนี่ยตอนนี้คือเจดำจะบอกว่า คลิปนี้เจดำเคยเล่าแล้วไงเคยเล่าแล้วเพราะงั้นจะเอามาเล่าให้ฟังอีกทีเจดำเคยไลฟ์แล้วนะแบบนี้นะเพราะงั้นแล้วนะเวลาที่ จิตของเราเนี่ยมันไม่เคยฝึก จิตของเรามันไม่เคยฝึกมาก่อนมันไม่เคยเจริญสติมันไม่เคยมีวิหารธรรมมันไม่เคยมีเสา มันไม่เคยมีเชือกนะที่เป็นสติคอยดึงหรืออะไรเงี้ย คอยเห็นว่าจิตของเราไปไหนโคป่าเนี่ยมันจะมีหน้าที่คือมันยังไม่เชื่องมันก็เหมือนกับจิตนะที่ยังไม่ถูกฝึกเนี่ย มันก็จะยังไม่เชื่องมันก็จะไปเรื่อยๆนะมันก็จะไปเรื่อยๆมันก็จะเดี๋ยวไปเรื่องนู้นเรื่องนี้นะก็ซัดสายไปเรื่อยๆนะเพราะงั้นแล้ววันนี้ถ้าเราต้องการให้สมาธิเนี่ยนะเกิดสมาธินะ สภาวะของสมาธิคือสภาวะที่บัวเนี่ยหมอบนะหมอบตรงเสานะก็คือเป็นสมาธิที่นิ่งแน่วแน่ตั้งมั่นเนี่ยเราพร้อมที่จะเดินปัญญาพร้อมที่จะเห็นสภาวะทุกอย่างที่เป็นจริงทุกอย่างตามความเป็นจริงเห็นการเกิดดับ เห็น เข้าใจรูปนามนะมันจะมีตรงนี้มันจะเป็นฟาวเดชั่นมันจะเป็นพื้นฐานที่เราจะต้องไปต่อกันเพราะงั้นแล้ววันนี้อยากให้ทุกคนเห็นภาพนี้แล้วอ่านแล้วให้เข้าใจว่าเสานะเชือกผูก วัวเนี่ยมันคือทำงานยังไงในตัวเราเองเนาะเสาก็เปรียบเสมือนวิหารธรรมของจิตเราจะให้เป็นอะไรอะวิหารธรรมของจิตเราจะให้เป็นอะไร เราจะให้เป็นลมหายใจ สั้น สั้น ลมหายใจของเรามันจะมีแบบ2อย่างนะมันจะมีหายใจแบบสั้นๆกับหายใจแบบยาวๆลึกๆนะหรือว่ากำหนดที่ปลายจมูกริมฝีปากแค่นี้หรือว่าจะกำหนดที่หน้าผากหรือกำหนดมีพลังงานเข้าออกที่ฝ่ามือคือเราต้องหาที่อยู่ให้จิตแล้วแต่อันนี้มันจริตใครจริตมันแล้วแต่ชอบนะแต่ถ้าง่ายสุดก็คือลมหายใจเข้าออกลมหายใจเข้าออกจะกำหนดพุทโธจะกำหนดสัมมาอรหังจะกำหนดอะไรแล้วแต่นะที่แล้วแต่ที่เราอยากที่จะกำหนดนี่คือเป็นจริตของใครของมันนะตามแบบนี้เนาะ ก็อยากให้ทุกคนนะเข้าใจรูปนี้ นะเพราะงั้นแล้วณตรงที่เป็นสมาธิเนาะท่านมาสเตอร์ก็บอกว่าณตรงที่เป็นสมาธิเนี่ยนะมันจะเป็นในระดับของเอกคตานะคะคือเป็นสภาวะที่มาสเตอร์บอกว่า เวลาที่เราเป็นเรานั่งสมาธิเนี่ยมันจะมีเรื่องของวิตกวิจารนะแล้วก็ปิติแล้วก็สุขแล้วก็เอกคตาคือสภาวะนั้นเนี่ยที่เราจะต้องฝึกกันแบบนี้จนเราไปถึงสภาวะนั้นเพราะถ้าไม่งั้นแล้วมันก็ตาวิตกวิจารก็จะคิดไปเนาะคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆเพราะงั้นแล้ว ตรงนี้สำคัญมากๆขอให้ทุกคนเข้าใจรูปภาพนี้ ทุกคนจะไม่ว่าวันนี้ทุกคนอาจจะถูกกักตัวอยู่อาจจะ ติดเชื้อโรคหรือว่าเป็นโรค นะความดันเบาหวานเป็นมะเร็งหรือโรคอะไรที่มันแบบว่า มันต้องกินยาประจำแล้วก็ไม่หายแน่นอนอะไรเงี้ยก็ขอให้ทุกคนเริ่มนะฝึกสตินะเจริญสตินะแล้วก็ มีสมาธินะมีสมาธินะ มันก็จะเป็นอะไรที่ทำให้เราเนี่ยมีจิตเนี่ยที่เริ่มจะทรงกำลังมากขึ้นจิตของเราก็จะเริ่มมีกำลังจิตของเราก็จะเป็นมีพลังจิตมากขึ้นนะมันก็จะทำให้เราต่อยอด เดี๋ยวจะมีเรื่องต่อไปก็คือเรื่องของศีลสมาธิปัญญาเนี่ยมันคือมาสเตอร์ท่านก็จะทำเป็น mind map เป็นรูปภาพเนาะเขียนแนะนำสอนจะจำง่ายๆแบบนี้เพราะงั้นวันนี้จะแตมก็จะนำมาเล่าให้ทุกคนฟังให้ทุกคนอ่านเองแบบนี้เลย อ่านเองง่ายๆแบบนี้ทุกคนจะเข้าใจก็ ทุกคนเนาะเห็นเสาเห็นเชือกที่ดึงวัวป่าแล้วก็เห็นวัวป่าแล้วก็ทำความเข้าใจนะก็คิดว่ารูปภาพนี้นะก็คลิปนี้นะแล้วก็บทความทั้งหมดที่ท่านอาจารย์เขียนไว้เนี่ยจะทำตัวเองเนี่ยได้ประโยชน์มากๆเนาะอาจารย์ก็สอน คนใกล้ตัว แล้วก็เคยไปพูดในไลฟ์ก็จะมีบางคนบางกลุ่มที่เข้าใจเพราะงั้นวันนี้จะตามเอามาโพสต์ที่ เอามาเล่าปอกต่อที่ Facebook นะก็ หวังว่านะหวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์กับสิ่งนี้นะก็ขอทุกคนนะที่ กำลังเริ่มต้นที่จะเริ่มเจริญสติเนาะเจริญสติพอเริ่มสมาธิแล้วเนี่ยพอเราไปสวดมนต์นะมันก็จะเป็นสมาธิที่ดีเนาะอารมณ์สมถะก็จะมาใช่ไหมแล้วก็เดินจงกรมเนี่ยเราก็จะเห็นการเคลื่อนไหวนะการเคลื่อนไหวของ ยืนหนอพอเริ่มต้นเดี๋ยวเชอแตมจะมาเล่าอีกคลิปดีกว่าเรื่องของการเดินจงกรมเนาะเราก็จะเห็นการ เดินจงกรมนะการเคลื่อนไหวของร่างกายของเราเนาะแล้วก็ การนั่งสมาธิของเราเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันจะต่อยอดได้ดีงามมากจากการที่เราเข้าใจคำสอนง่ายๆแบบนี้ของท่านอาจารย์ นะเพราะว่าจิตของเรามันจะเริ่มเป็นสมาธิแล้วพอเริ่มเป็นสมาธิมันก็เริ่มมีกำลังของจิตแล้วนะจิตก็เริ่มมีพลังจิตแล้วพอเริ่มมีพลังจิตเราก็จะไปต่อยอดนะในการที่จะเดินปัญญาในการที่จะ ไป วิปัสสนากรรมฐานนะเห็นการเกิดดับเนาะแล้วก็ เข้าใจ สมมุติบัญญัติเข้าใจ ปรมัตถธรรมเนาะเข้าใจ อริยสัจสี่นะเข้าใจ มรรคมีองค์8เข้าใจการทำงานระบบของสภาวะธรรมเนี่ยง่ายมากขึ้นนะจากตรงนี้แหละจากรูปภาพตรงนี้จากคลิปตรงนี้นะคะก็สาธุบุญกับทุกๆคนนะที่ฟังแล้วได้ต่อยอดนะในเรื่องของการปฏิบัติมากขึ้นแล้วก็ ใครที่ได้ประโยชน์นะคะคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็ ฝากแชร์ไปบอกเล่านะคนที่รู้จักหรือว่าถ้าฟังแล้วเข้าใจนะคะก็นำไปบอกเล่าคนที่ เรารักนะเราเมตตานะคะ ค่อยๆนะแผ่ขยายวงกว้างไปเรื่อยๆนะก็เป็นการรับบัญชาของที่พรหมเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะถามว่าวันนี้เนาะถามว่าวันนี้เรานะเป็นมนุษย์ เทพพรหมเวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็เป็นพลังงานวันนี้ท่านไม่มีกายเนื้อนะท่านก็ปรารถนาให้มนุษย์เนี่ยปฏิบัติเพื่อช่วยจรรโลงศาสนาเราเองก็ได้บุญนะไม่ใช่ว่าเราทำตามเทพพรหมเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วทำไปแล้วมันเสียเปล่ามันไม่ใช่ส่วนหนึ่งเราได้เต็มๆแล้วก็ช่วยกันจรรโลงศาสนาให้มากกว่า 5,000 ปียืนยาวไปเพื่อรอคอยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพพรหมเทวดาเมื่อถึงเวลาท่านก็จะเกิดมาเป็นมนุษย์เพื่อจะปฏิบัติเหมือนกันเพราะงั้นแล้ววันนี้เมื่อเราปักหมุดว่าเราจะร่วมกับเทพพรหมเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในการที่เราจะ ปฏิบัติเพื่อช่วยจรรโลงศาสนา เชตามก็มั่นใจว่าเทพพรหมเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็จะได้อำนวยอวยพรนะอวยพรอวยชัยให้เราทุกคนนะคะสำเร็จสมหวังดังใจปรารถนานะไม่ว่าเรื่องของการปฏิบัติในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของความสุข ในเรื่องของการทำมาหากินเนาะค้าขายมั่งคั่งร่ำรวยโชคลาภนะอะไรก็ตามอัธยาศัยของทุกๆคนไปนะก็คลิปนี้นะก็ขอให้ทุกคนนะคะ นำไปปรับใช้นะคือมันใช้ได้ดีมากเลยแหละเนี่ยเป็นวิธีการที่ง่ายมากๆเมื่อวันนี้สมาธิเนี่ย มันมีหลายระดับเนาะเมื่อไหร่ที่ไปแตะนงเอกคตาแล้วก็เป็นสมาธิที่นิ่งแน่วแน่ตั้งมั่นอันนี้คือสุดยอดเลยนะสาธุบุญกับทุกๆคนนะคะสาธุสาธุสาธุแล้วก็ขอบคุณนะ ท่านอาจารย์ที่ได้สอนเจแตมมานะท่านก็ คิดหาวิธีการสอนเจแตมแบบง่ายๆแบบนี้แหละเนาะแล้วเดี๋ยวสุดท้ายแล้ว ภาษาที่เป็นภาษา ปริยัตินะคะทุกคนก็ไป search หานะใน Google ใน YouTube ได้เลยนะเป็นภาษาปริยัติส่วนการสอนง่ายๆแบบนี้นะคะท่านมาสเตอร์ก็จะสอนให้สำหรับคนที่ ไม่ค่อยเข้าใจภาษาทางธรรมแล้วก็มาสอนแบบนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพอเราเข้าใจในการปฏิบัติแล้วเดี๋ยวเราจะไปเข้าใจภาษาปริยัตินะง่ายขึ้นอย่างแน่นอนนะคะสาธุสาธุสาธุค่ะ